เรื่องของขุนพล เริ่มจากชายคนหนึ่งที่หลงเชื่อว่าตนสามารถเป็นหมอผีผู้ยิ่งใหญ่ได้ หากมีของจริงติดตัว เขาแอบทำพิธีต้องห้ามเพื่อเรียกโชคลาภ โดยไม่รู้ว่าตำราที่อ่านไม่ครบและขาดหน้าสำคัญ ทำให้พิธีนั้นไม่ใช่พิธีเรียกทรัพย์ แต่เป็นพิธีเปิดทางให้ของแก่เข้าสิง ของแก่นั้นไม่ใช่ปอบธรรมดา มันคือสิ่งมีชีวิตโบราณสายกินเลือดและเครื่องในที่ต้องการภาชนะมนุษย์เพื่ออยู่รอด เมื่อเข้าตัวแล้วจะกัดกินทั้งวิญญาณ ความเป็นคน และใช้ร่างนั้นออกล่าเหยื่อ ขุนพลเริ่มจากอาการป่วย อ่อนแรง ท้องบิดเป็นระยะ ก่อนจะพัฒนาไปสู่ความหิวแบบผิดมนุษย์ เขาสะดุ้งทุกคืนได้ยินเสียงหายใจอีกเสียงจากในร่างตัวเอง และตื่นขึ้นมาพบคราบเลือดที่จำไม่ได้ว่ามาจากไหน ในขณะเดียวกันหมู่บ้านเริ่มมีสัตว์เลี้ยงหายไปทีละตัว ซากถูกคว้านอย่างประณีต จนดูเหมือนฝีมือมนุษย์ ทุกคนเริ่มพูดถึงปอบ ขุนพลพยายามห้ามตัวเองไม่ให้ออกไปล่า แต่ยิ่งห้ามความหิวก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ราวกับมีสัญชาตญาณอีกตัวหนึ่งที่กำลังเติบโตในร่าง หมอผียศ ผู้มีประสบการณ์กับของแก่ในอดีต เห็นความผิดปกติทันทีที่กลับมาหมู่บ้าน เขาจับได้ว่าขุนพลไม่ใช่คนเดิม และรอยสิงของของแก่กำลังเร่งขึ้น หมอผียศจึงเตือนว่า หากไม่รีบทำพิธีใหญ่ถอนของแก่ ขุนพลจะเหลือเพียงร่างเปล่า และปีศาจจะยึดร่างเขาอย่างถาวร ในคืนที่พิธีร่วมขุนพลแทบไม่เหลือสติ ร่างเขาถูกของแก่ยึดจนดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำ มือยาวผิดรูป และเขาเกือบวิ่งออกไปฆ่าชาวบ้านที่ยืนล้อมคบไฟอยู่ด้านนอก หมอผียศใช้พิธีตรึงวิญญาณชั่วคราว ดึงสติของขุนพลกลับมาด้วยเลือดตัวเอง จนสามารถยับยั้งไม่ให้ของแก่หลุดออกล่ามนุษย์ได้ แต่พิธีนั้นแค่ยื้อเวลา ของแก่ยังไม่ตาย และขุนพลก็ยังอยู่ระหว่างความเป็นมนุษย์กับปีศาจ ตอนต่อไปคือการตัดสินว่าเขาจะยอมเสียสละเลือดและจิต เพื่อถอนมันออกจริง ๆ หรือจะปล่อยให้ของแก่ครอบงำจนกลายเป็นปอบเต็มตัว แบบไม่มีวันย้อนกลับ นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น